ของศิลปินมากที่สุดกว่า 40 ชีวิตอาทิออสคีรีบูน นกสินจัย ชัยรัตน์เทียบเทียม กุ้งตวงสิทธิ์ จันทนีวนากุล แอนนาโรจน์รุ่งฤกษ์ เอ๋นรินทร์ สุรศรีอิทธิคุณ จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
สวัสดีครับ คงมีสักครั้งในชีวิตหนึ่ง จะซาบซึ้งกับหัวใจ อ่านบทกลอนแล้วร้องไห้ ฟังเพลงได้ตลอดคืน ลมหายใจ ความคิดถึง หากความรักเป็นเหมือนลม คงพรางพรมอยู่ข้างเธอ เฝ้ารอคอยเสียจนเกิน คิดถึงเธออย่างจริงจัง แต่พอไม่นานรักก็ผ่าน ไป เหมือนลมพัดเลยผ่านไป หากเธอยังจำเพลงนี้ได้ นี่คือลมหายใจ ของความคิดถึง แอบรักเธอ อยู่ในใจ เก็บหัวใจไว้ ให้เธอ วันทั้งวันฉันมองเมื่อ คิดถึงเธอทุกเวลา เธอเหมือนฉัน หรือเปล่า รักคราวแรกแปลกนักหนา สุขสุขซึ้งซึ้งหรือรา สองสายตาประสานหวานเสียจริง อยู่เคียงเธอ ฉันเป็นสุขใจ อยู่ใกล้เธอ อิ่มในหัวใจ ฉันมีเธอผู้ชิดเคียงกายนิรันดร์ เพราะมีเธอ สุขในรักเธอขอรักเธอนั้น เพราะมีเธอ มันในรักเธอ ขอรักเธอนิรันดร์เพราะมีเธอ ส่งเสียงให้มาเรียนนิดหนึ่งนะครับผม
อยู่เคียงเธอ ฉันเป็นสุขใจ อยู่ใกล้เธอ อิ่มในหัวใจ ฉันมีเธอคู่ ชิดเคียงกายนิรันดร์ เพราะมีเธอ สุขในรักเธอ ขอรักเธอนั้น เพราะมีเธอ มันในรักเธอ ขอรักเธอนิรันดร์เพราะมีเธอ
ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปีปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากกับงานใหญ่ที่สุดของ Green Wave
ค่ะ
เสมอนะฮะนั่นก็คือ Green Concert ซึ่งเราเดินทางนับ 1 2 3 4 มาจนถึงวันนี้เป็น Green Concert หมายเลข18แล้ว
ใช่แล้วค่ะหลายคนตกใจตัวเองว่าทำไมเพลงเมื่อกี้ฉันร้องตามได้ ทำไมฉันเข้าวงการไวขนาดนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลนิตยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชอตค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเรายืนตรงกลางเลยค่ะ
Lost Love Song ร้อยเพลงรักที่หายไปจะว่าไปจริงๆเนี่ยมันเคยมี The Lost Love Song มาแล้ว
ใช่ ใช่เคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 6 ปี
ครับจากครั้งนั้น เป็นยังไงบ้าง feedback จากครั้งนั้น
ก็ดีมากค่ะเป็นความสุขแล้วก็เป็นความประทับใจของการที่เราได้ย้อนรำลึกนึกถึงอดีตกันแล้วก็มีน้องๆรุ่นเด็กๆเนี่ยมารวมตัวกันด้วยคือมันเหมือนเป็นแบบการเชื่อมต่อของกาลเวลาทำไมเราถึงได้เลือกนักร้องรุ่นเด็กมาเจอกับรุ่นใหญ่เพราะเรารู้สึกว่า มันมีเรื่องราวของกาลเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วเราก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่อดีตมันเป็นเรื่องของปัจจุบันและอดีตที่มารวมตัวกัน
ค่ะ
มันคงใหญ่ขึ้นค่ะเพราะว่าทำอะไรเล็กกว่าเดิมไม่เป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็คงได้ทราบแล้วว่าเราจะเป็นการรวมตัวของนักร้องระดับรุ่นใหญ่นะคะ
ค่ะ
40 กว่าชีวิตแล้วก็รุ่นเล็กที่เห็นหน้าค่าตากันไป
อืม
แน่นอนค่ะโดยฉากเวทีแสงสีเสียงก็คงรู้กันอยู่แล้วเนอะว่าพี่ชอตมาเล็กๆก็ไม่ค่อยเป็น
ค่ะ
ครับผม
ค่ะไม่ค่อยได้กำไรกับการจัดงานเท่าไหร่เพราะว่าทำเพลินนี่แหละค่ะโดนลูกน้องด่าประจำใส่ลงไปอีกเติมลงไปอีกลูกน้องบอกว่าแล้วคราวหน้าทำไงล่ะพี่ไม่เป็นไรคราวหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาครั้งนี้ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นก็คงได้เจอในสิ่งเหล่านี้กันที่สำคัญที่สุดค่ะก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เราได้มาย้อนรำลึกนึกถึงวันเวลาที่เราถือว่ามันเป็นยุคที่สวยงามที่สุดของวงการเพลงไทยซึ่งวันนี้มันไม่มีแบบนั้นอีกแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันแล้วมันเป็นงานเลี้ยงรุ่นจริงๆนะเป็นงานเมื่อกี้เจอหน้ากันเฮ้ยพี่ทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยมันเป็นงานเลี้ยงรุ่นเราไม่ถึงสภาพเวลาเราย้อนกลับไปเลี้ยงรุ่นงานโรงเรียนเราจะทักกันด้วยประโยคอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่
ครับเพราะ
มันเป็นงานเลี้ยงรุ่น
ว่าเด็กๆสมัยนี้เวลาเจอมันทักกันไม่ได้นะหน้าเหมือนเดิมเพราะหน้ามันเปลี่ยนตลอด
อ๋ออันนั้นมันเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วค่ะ
ได้มาเป็นศิลปินที่ร้องใน Concert ชื่อว่า The Lost Love Song Green Concert ของเรา
ค่ะ
เอามาเรียงก่อนก็ได้
ก็คือตอนแรกจริงๆแล้ว29กับ30สิงหาคมเนี่ยยังไม่อยู่ยังต้องมาอยู่ที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ยังเปลี่ยนตั๋วทันทีเลยแบบไม่คิดเลยคือพอเขาเช็คคิวมาอยู่ที่อยู่เปลี่ยนคิวทันทีแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างที่จะต้องทำที่นู่น
อืม ค่ะ
ว่าคือจริงๆต้องไปงานงานหนึ่งซึ่งปีบัตรหายากมากแล้วก็ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
เริ่มวันที่30หนึ่งก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวโบกรถตามเข้าไปเองมันอยู่กลางทะเลทรายเลยคือทุกอย่างเปลี่ยนแผนหมดเลยค่ะ
โอ้ เพื่องานนี้
เพื่องานนี้เลย
ชีวิตก็ดูมีไลฟ์สไตล์เนาะแบบจะไปนิวยอร์กก็เลยต้อง cancel flight จริงๆพี่ชอตมีคิวไปปารีสด้วยนะ
จริงๆจริงๆพูดให้ดูดีเฉยๆจริงๆอยู่บ้านนะ
พี่ชอตก็เลื่อนเหมือนกันอยากจัด Concert เนาะ
จริงๆผมก็วันที่ 30 ได้ติดไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างที่บางนา สามารถ cancel ได้นะครับ Concert ที่ดีที่สุดในปีนี้ครับ
ขอบคุณมากจริงๆ ค่ะให้เขามาส่งก็ได้นะอุปกรณ์ก่อสร้างอ่ะพี่ว่า
โอ้เพิ่งรู้ว่ามีอุปกรณ์ก็รู้สึกยินดีมากครับตอนแรกยังไม่รู้เหตุผลของพี่ชอตนะครับเมื่อกี้พอรู้เหตุผลของพี่ชอตแล้วรู้สึกดีขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่เมื่อเช้ามันทำขายหน้ามากเลยค่ะ
ครับ
มันเป็นคนเดียวที่ร้องเพลงป่าลั่นไม่ได้
เอาไม่ใช่คนเดียวกับพี่ชอต
คนเดียวเลยสบายสบาย
ไม่ใช่
ถ้าตายก็ตายหมู่แล้ว
เป็นคนเดียวที่ร้องไม่ได้แล้วทำพิรุธให้คนอื่นเห็นอย่างชัดเจน
ผมเห็นนะ มีพี่ว่านเขาก็เน้นเต้นอยู่
ผมพยายามบอกพี่ช่างกล้องแล้วว่าแบบเบนหนีผมสักนิดหนึ่ง มีเจาะแล้วก็ close up เข้ามาใกล้อีก
ครับผม
เบนไม่ได้อะค่ะพอดีมันเต็ม
แต่ก็รู้สึกดีมากที่ได้ร้องเพลงกับน้องๆทั้งสี่แล้วก็พี่ๆอีกโอ้โห30 กว่าคนเลยครับมีความสุขเหลือเกินนะครับ
ป๊อปนี่ขึ้นมาตั้งแต่ The Lost Love Song ครั้งที่แล้ว
ใช่ครับ
พี่จำซีนติดตาได้เลยว่าร้องมีมีอ้วนเอาเท่าไหร่แล้วเต้นสุดแรงมาก
ใช่ใช่พอพี่ออนพูดแล้วถึงจำได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะนะคะ
ผมจำไม่ได้ครับ
พี่จำได้พี่เป็นคนจำแม่นนะคะ
มันไม่ได้ดีกว่าครับ
แต่จริงๆท่อนอื่นร้องได้หมดเลยนะยกเว้นท่อนที่เขาสับมาที่ปากเราพอดี
ท่อนอื่นนี้ได้หมดเลยใช่ครับตอนแรกผมกำลังจะร้องนะแต่ว่าเนื้อเพลงมันเข้ามาในหัวเนี่ยมันสับท่อนกันกินผ้าคีริ้วคือสัญญาณวันใหม่ผมเฮ้ยไม่ใช่เก็บไว้ก่อนดีกว่าไม่ใช่ท่อนนี้แน่ ไม่ใช่แน่ๆผมก็เลยเงียบดีกว่า ครับผม
ครับผมไม่มีใครว่าอะไรจ้ะไม่มีใครว่า
ใช่ครับ
ครับ
คือก่อนจะเข้าที่คำตอบที่ผมจะตอบเนี่ยเมื่อกี้ผมเจอบรรยากาศข้างบนทักกันน่ารักมากทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยครับทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยครับผมกับพี่ป๊อปนี่ครับทำงานกับออฟปองศักดิ์เยอะเจออะไรเอ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนเดิมเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปกัดเขาอยู่ของเขาดี
อ๋อครับผมก็เป็น The Lost Love Song ครั้งที่2ที่ผมพี่ป๊อปมีโอกาสได้ร้องเพลงแล้วก็มีศิลปินที่พวกเราคิดถึงที่พวกผมรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นเพื่อนรุ่นอะไรก็ตามคิดถึงหลายคนครับก็ถือว่าเป็นความน่ายินดีที่ต้องจดจำอีกหนึ่งครั้งครับผม
ครับ โอ้โห
ดูภาษาสิคะ
พูดจาดูดีดูหล่อ
เพลงเมเจอร์เป็นเพลงหนึงที่เพราะมากเลย
ๆขอบคุณมากค่ะ
นะคะอ่านชอบมาก
ขอบคุณมากค่ะเกรงทีเดียวพี่อั๋นชมพอพี่อั๋นชมลงมาปุ๊บถ้าร้องไม่ได้ดีแบบเดิมนี่ก็เรียกว่าเสียใจมากก็แต่ว่าขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติโรสได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน
นะคะ
Concert ด้วยนะคะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วโรสอะไม่ค่อยรู้จักเพลงเก่ามากเท่าไหร่ไม่เท่าสองคนนี้แน่นอนนะแต่ว่าก็จะมีบางเพลงที่แบบ
ค่ะ
อย่างเช่นหนึ่งเพลงที่ ทำให้โรสหัดเล่นกีตาร์เจ้าของเพลงก็มาใน Concert ด้วยก็คือเพลงสายชนนะคะ
อ๋อ
ใช่ก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มมากก็แบบ
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆว่าตอนแรกแกไม่รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใคร
ได้เจอแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกครั้งแรกที่ฟังอะโรสฟังในเวอร์ชันพี่กบทรงสิทธิ์แล้วก็แบบ
แล้วเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเป็นเพลงของพี่กบทรงสิทธิ์
ไม่ใช่รู้ว่าเป็นเพลงของพี่น้อยแต่ว่าคือยังไม่เคยฟังแบบ original จริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอวันนั้นไป Green Wave ที่เขาเปิดให้ฟังเราก็แบบ <gasps> ดีมากมันดีมากจนแบบขนลุกขนลุกขนลุกไปหมดเลยจริงๆผู้ชายแอบจับมืออีกแล้ว
จินจ้ะจินจิน
จริงๆจริงๆค่ะชอบมากก็เลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็เชื่อมั่นว่า Concert นี้จะต้องสนุกมากแน่นอน
ค่ะ
ทั้งข้างหน้าเวทีและหลังเวทีด้วยค่ะ
มือถึง
จับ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 
แกล้งทำไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพระเอกซีรีส์ล่าสุดของดิฉันค่ะ
ครับผม
Club Friday The Series ตอนเดือนหน้าคอยดูนะเขาเล่นเป็นเกย์
ใช่ แล้วเล่นเป็นเกย์ที่ดีที่น่ารักมากอะค่ะได้ข่าวว่าภรรยาทำงานอยู่ข้างบนนะคะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วเพิ่งรู้คือเขาเล่นเป็นเกย์แล้วเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วตอนเด็กก็พ่อแม่ตั้งชื่อว่าตุ๊ตู่
อุ้ย
เอ๊ะดูเป็นลาง วันนี้ได้มาเล่นเป็นเกย์
<laughs> จริงๆใช่ครับชื่อตุ๊ตู่จริง
เอาชื่อตุ๊ตู่จริงค่ะ
ครับผม แต่ตู่อาจจะดีแล้วครับเรียกผมว่าตู่ก็พอครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้
ท่านี้ก็แบบว่า
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มา
ค่ะ
The Lost Love Song กับเรา
ครับ ดีใจครับเมื่อกี้เพิ่งคุยกับมาเรียมข้างหลังว่า จริงๆศิลปินทุกคนที่อยู่บนโปสเตอร์น่าจะมาอยู่ตรงกลางรุ่นพี่ๆทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ปูทางให้ศิลปินรุ่นน้องอย่างพวกเราแล้วว่า Concert จุดที่เด่นของ Concert จริงๆคือพวกพี่ที่นั่งอยู่ข้างล่างนี้เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆครับที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งครับ
ดีอ่ะ หล่อแล้วยังพูดดีด้วยอ่ะ
เห็นป่ะรถเป็นเลยแบบว่าหันมาทางนี้เลยอะ
ยืนปรบมือเลยอ่ะ
แกเข้าใจป่ะคนหล่อก็ต้องพูดจาแบบนี้
อ๋อ
คิดจะพูดแบบนี้เลยคิดตอนแรกคิดจะพูดแบบนี้เลย
อ๋อแล้วเป็นไงคะ
แต่อยากจะเล่นมุกมากกว่านะ
ไม่แกพูดก็ไม่ช่วยหรอก
แต่ไปตายตอนไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างแล้วค่ะ
เห็นแล้วฮะเพราะว่ามีโบส่วนตัวมาอยู่บนหัวด้วยนะฮะต้องสู้จึงจะชนะครับพี่เจนเจนครับ เป๊ะไหมล่ะ
เราใช้วลีนี้พูดกันตลอดเวลาต้องสู้ถึงจะชนะ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับผมนะฮะแล้วก็ออกไลน์มาเลยของเราเมื่อเช้านี้ไปออกไลน์มาให้ดูเรียกน้ำย่อยกันแล้วฮันนี่ภัสสรครับ
ค่ะ เพลงเสือกับรับบทใหม่ไม่มีเธอมีคนขอเยอะมากนะคะในช่วงของ The Lost Love Song นะ
ไม่อ้วน
อันนี้มาโหมดเซ็กซี่เลยค่ะ
แล้วก็คนนี้นะฮะพี่บีคณาคำอภิรดีครับ
นี่เพลงเพราะมากที่สุด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับเราเมื่อสักครู่ถูกเอ่ยถึงแล้วนะฮะเจ้าของเพลงสายชนนี่เลยครับพี่จันทนีอุณากูลครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
คนอะไรไม่รู้ร้องเพลงได้เย็นมาก
เนาะ
จริงฮะเขาก็ถึงร้องสายชนไง
เนาะ
เย็นเลยนะครับพี่อุ้ยรวิวรรณจินดา
ค่ะ จริง
นะครับกอดฉันให้นานๆได้ไหมนะฮะพี่อ้วนวารุณีครับ
ค่ะ นี่คลาสสิกมากจริงๆค่ะ
แล้วก็ยังมีนะฮะแก๊งนี้ขึ้นเวทีนี้เขาเต้นกันเป๊ะตลอดนะครับไม่เท่าไหร่หรอกงานนี้นะครับทีสเกิร์ตครับ และอีกหนึ่งคนซึ่งเป๊ะมาก
ใช่ใช่
จริงสวยเป๊ะเหมือนเดิมเลยนะฮะคุณยุ้ยปัทมวันครับ
น้องไม่เปลี่ยนไปเลยอ่ะ นี่รู้แล้วจะหนาว อ่ะประยูรพิทักษ์ค่ะ รวยค่ะพี่รวยนอกจาก
ไม่พี่บอกว่าสมัยก่อนนี่เป็นแหวนเพชรช่วงนี้เป็นแหวนพระนะพี่
นะคะและเคยขึ้นเวที The Lost Love Song ตั้งแต่ครั้งที่แล้วคือคนอื่นเขาแต่งตัวสวยงามนะคะแต่ถ้าพี่คนนี้ขึ้นต้องใส่ชุดรอดอพี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วค่ะ พี่จิ๊บรอดอของเรานั่นเองนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของวงชาตรีถึงวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินเพลงชาตรียังรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มันเพราะมากอยู่เสมอค่ะพี่ป้อมคทาวุฒิสถานไตรภพค่ะ เพลงต่อไปต้องบอกว่าเป็นเพลงที่หลายคนชอบมากแค่ขึ้นมาเปียโนตัวแรกก็เพราะมากแล้วแล้วพี่ชอตเนาะ น้ำซอกทรายกับพี่จ๋ายจำรัสเสวตาพรค่ะ กรีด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 นะคะและเพลงที่ตอนนี้มีการเอามา cover ด้วยนะคะต้นฉบับอยู่ตรงนี้แล้วร้องเพลงแบบว่าตอนนั้นเป็นเพลงแบบ folk song folk song หน่อยน่ารักมากพี่โอชัยรัตน์เทียบเทียมค่ะ มาถึงพี่ชายใจดีของเราค่ะเคยขึ้นเวที Green Concert หมายเลขที่2มาแล้วเพลงของพี่ยังไม่เคยหายไปจากรายการวิทยุพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วค่ะ บ้างบ้างบ้าง นะคะอีกหนึ่งคนค่ะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะและเสียงนี่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆหลายคนชอบเพลงของเขามากๆพี่มิกกี้ค่ะ เห็นไหม
นี่แค่บางส่วน
บางส่วนค่ะ
อยากดูแล้วเล่นเลยเหอะ
เอาทำสิ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
พี่ทำเลยพี่ปั้นได้ไปเอาเลย
เรามอบให้กับ
ทำบุญกับใครดี
องค์กรอะไรครับพี่ชอต
กองทุน เพื่อผู้พิทักษ์ป่า
เก่งมากคือต้อง
มูลนิธิ
เป็นคนจำอะไรที่แบบชื่อไม่ได้มูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะ
ใช่แล้ว
มันมีความเป็นจริงอะไรเยอะมากคือทุกครั้งที่เราทำ Green Concert กันค่ะเราจะมีหน้าที่ในอีกหน้าที่หนึ่งก็คือไปค้นคว้าหาหน่วยงานมูลนิธิองค์กรหรือแม้แต่บุคคลที่เราคิดว่าเราอยากจะให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
เราไปเจอเอากองทุนนี้และมูลนิธินี้ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากและเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ไม่เคยได้รับรู้มาก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วล่ะที่เราต้องช่วยกันค่ะซึ่งเดี๋ยวมันจะมี
ครับ
VTR ให้ดูซึ่ง จะมีเรื่องราวมากมายที่แบบตัวพี่ฉัตรเองดูแล้วแบบเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอค่ะ
ครับ
ค่ะ
5 ปีที่ผ่านมาผู้พิทักษ์ป่าทั่วโลกเสียชีวิตจากการปะทะกับขบวนการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ 83 คน แต่กว่า 40 ชีวิตเป็นผู้พิทักษ์ป่าของประเทศไทย 4 ทุ่มครึ่งของคืนวันที่ 12 กันยายน 2556 เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าปะทะกับพรานล่าเสือในพื้นที่รอยต่อระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า2 นายเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส2 นายซึ่งหนึ่งในนั้นคืออ่านทองงามยิ่งอายุ 22 ปีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกที่เสียชีวิตด้วยลูกปืนอาก้า 47 ทะลุเข้ากลางอก เหตุการณ์ครั้งนี้มิใช่เพียงการสูญเสียเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพียงอย่างเดียวแต่สำหรับยูแอร์ภรรยาที่ตั้งครรภ์และมีกำหนดคลอดในอีกเพียงแค่2 สัปดาห์ต้องสูญเสียสามีและพ่อของลูกไปตลอดกาล 19 พฤศจิกายน 2557 สมชายทีน้อยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าประสบเหตุลื่นตกหน้าผาลึก 15 เมตรหัวฟาดโขดหินจมน้ำเสียชีวิตขณะออกลาดตระเวน 19 มกราคม 2558 เกิดเหตุปะทะระหว่างพิเชียรทองทาเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วงกับพรานป่าล่าสัตว์พิเชียรถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองลูกปลาย 8 เม็ดแพทย์ผ่าตัดกระสุนบริเวณปากออก 1 เม็ดส่วนกระสุนอีก 7 เม็ดนั้นฝังในบริเวณอื่นของร่างกายและแพทย์วินิจฉัยว่าไม่ควรผ่าออกมาเพราะเป็นอันตรายหลังการรักษาตัวปัจจุบันพิเชียรทองทาได้กลับมาทำงานในบทบาทของเจ้าหน้าที่ในอุทยานแห่งชาติแม่วงอีกครั้งโดยมีกระสุน7 นัดฝังอยู่ในร่างกายเป็นเหมือนร่องรอยแห่งความทรงจำไปตลอดชีวิต นี่คือเรื่องจริงเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้พิทักษ์ป่าของไทยในวันนี้ วันนี้ประเทศไทยมีพื้นที่อนุรักษ์คิดเป็น32%ของพื้นที่ประเทศ มีพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้ 102 ล้านไร่ มีอุทยานแห่งชาติ 148 แห่ง มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 57 แห่ง วนอุทยาน 112 แห่ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่า 60 แห่ง และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 1,221 ป่า ในขณะที่มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพียง 24,000 คน เพื่อดูแลพื้นที่ป่า 102 ล้านไร่นี้ ค่าประเมินของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า 1 คน ต้องดูแลพื้นที่ป่าประมาณ 5,000 ไร่ แต่ขณะที่ค่าตอบแทนของผู้พิทักษ์ป่าในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปัจจุบัน 1 คนคือ 7,500 บาท ยังไม่มีค่ารักษาพยาบาล หรือสวัสดิการอื่นรองรับ นี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งที่หลายคนก็อาจยังมองไม่เห็น พวกเขาทำเพื่อปกป้องรักษาให้พวกเราได้มีป่าไม้ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีชีวิตในเมืองที่สุขสบาย
อึ้งไปเลย
ใช่ค่ะ นะขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับผู้พิทักษ์ป่าทั่วประเทศไทยค่ะค่ะ
ก็ ถามว่าฝากอะไรก็ต้องฝากย้ำแล้วกันเนาะว่าในที่สุดแล้วนะคะ หลายๆคนชอบพูดกับพี่ชอตหลังจากที่ Concert จบโชว์จบไปแล้วว่าเสียดายจังเลย ไม่ได้มาดูและที่มันเจ็บช้ำหัวใจมากคือจัดใหม่ได้ไหมคะ การจัด Concert แต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะกว่าที่พวกเราจะมารวมตัวกันได้กว่าที่อีกหลายๆฝ่ายมากมายนอกเหนือไปจากคนเบื้องหน้าแล้วยังมีคนเบื้องหลังอีกหลายร้อยคนที่ต้องมาร่วมมือร่วมใจกันทำและกว่างานแต่ละครั้งมันจะเกิดขึ้นแล้วผ่านพ้นไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทุ่มเทกันมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นจัดใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมทำกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้มาอยู่ร่วมในบรรยากาศของความสุขที่พวกเราทุกคนตั้งใจจะมอบให้อย่าให้มันผ่านพ้นไปแล้วมาบอกทีหลังว่าเสียดายจังเลยนะคะเพราะว่าบัตรมันมีจำนวนจำกัดจริงๆแล้วก็พอเวลาบัตรหมดแล้วก็จะโดนตลอดเวลาว่า โอ๊ยทำยังไงดีทำยังไงดีคือบัตรขายไปแล้วคือมันเอากลับคืนมาไม่ได้มันหมดแล้วหมดเลยจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือที่อยากจะฝากก็คืออย่าพลาดแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มา
ครับ
ช่วยกันในวันนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ Concert ครั้งนี้เราจะมีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ
นะคะ โอเคภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะภาพเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น move ได้นะครับ
จะเป็นภาพนิ่งอยู่เลยค่ะ
อ๋อบางคนบอกว่า move แล้วแต่หน้านิ่งโบท็อก
โอเคภาพนิ่งอยู่นะคะ
อ๋อ